สวัสดีค่ะ ยายแรม Channel มาแล้วนะคะ จาก USA ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายแรมพาพี่น้องเข้าครัวอีกแล้วค่ะ ยายแรมสิเฮ็ดเมนูง่ายๆเนาะค่ะ ผู้ใดก็เฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะอ่ายายแรมสิเฮ็ด คะน้าน้ำมันหอยค่ะ กินอาหารเบาๆค่ะมื้อนี้ กินหนักมาหลายมื้อแล้วส้มตำเผ็ดๆตำถั่วเผ็ดๆมื้อนี้กินเบาๆค่ะ กินแบบบ่เผ็ดค่ะ เห็นบ่คะต้นต้นคะน้าอวบๆค่ะพี่น้องพวกนี้ ขาอวบอวบ สิเฮ็ดอ่าคะน้าน้ำมันหอยค่ะ มาเบิ่งของสูตรของยายแรมเนาะค่ะว่ายายแรมเฮ็ดจังไดเนาะค่ะเนาะ ไปอันดับแรกก็เอาคะน้าไปต้มก่อนเนาะค่ะเนาะต้มก่อน ต้มน้ำเดือดเอาเอาคะน้าลงไปเลยค่ะ สูตรของยายแรม คะน้า น้ำมันหอยเนาะค่ะเนาะ เอาผักลงไปเลยค่ะผักลงไปเลย เฮ็ดอาหารเบาๆค่ะมื้อนี้ บ่เฮ็ดหลายบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดส้มตำเผ็ดแหละ <laughs> พาพี่น้องเฮ็ดอ่าคะน้าน้ำมันหอยเนาะค่ะเนาะ เอาคะน้าลงไปลวก เมนูกินง่ายๆค่ะ เมนูกินง่ายๆกินแล้วก็ย่อยง่ายนำ สูตรยายแรมเองค่ะ ผักยุบแล้วค่ะพี่น้อง เห็นไหมคะเอาซ้ำนี่ก็พอค่ะ ผักยุบแล้วก็ใส่ได้แล้วค่ะ สุกหลายโพดมันมันบ่แซ่บค่ะ มัน มันนิ่มมันเปื่อยเราต้องเอาสักสองสามนาที สองสามวิ ผักยุบก็เอาขึ้นเลยค่ะ บาดนี้เฮ็ดเฮ็ดอ่ายายแรมสิพาเฮ็ดน้ำซอสเนาะค่ะ ยายแรมลวกผักแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ อุ้ยคุณนะคะ ขาขนาดค่ะพี่น้อง อวบอวบทั้งนั้นเลยค่ะอวบอวบกรึบกรึบกรอบกรอบค่ะ บาดนี้มาปรุงน้ำซอสด้วยค่ะ น้ำซอสน้ำมันหอยเนาะค่ะเนาะยายแรมก็ใส่น้ำเนาะค่ะใส่น้ำ อันนี้มา มาเติมเลยค่ะ มาเติมมาเลยยายแรมใส่หยังแหน่ น้ำมันร้อนเลยค่ะ ยายแรม ใส่ใส่ผงนัวค่ะพี่น้อง ซ้ำนี้ค่ะ ใส่อย่าหลาย ใส่หลายแสบหลายเนาะค่ะ ใส่หน่อยแสบหน่อยผงนัวผงนัว ใส่น้ำตาลลงไปจักหน่อยค่ะตำน้ำตาลน้ำปลานิดนึงนะคะเนาะ ใส่น้ำตาลนิดนึง ซอสภูเขาทองค่ะพี่น้อง ซอสภูเขาทอง ใส่น้อยหนึ่ง แล้วก็นี่ค่ะ ขาดบ่ได้เนาะค่ะเนาะ มันต้องมีน้ำมันหอยนำเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำมันหอยไปหน่อยหนึ่ง ใส่หลายสีเข้มหลายค่ะพี่น้อง ใส่น้อยๆ นี่ค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงค่ะ เพิ่มสีสันให้มันงามเนาะค่ะเนาะ สีสันมันงาม เห็นบ่คะ สีสันก็เริ่ม เริ่ม เริ่มสวยงามแล้วค่ะพี่น้อง เห็นบ่ ที่ขาดบ่ได้คือแป้งค่ะ แป้ง แต่ว่าแป้งยายแรมสิใส่แป้งอะ แป้งข้าวโพดค่ะ ให้มันเหนียวๆข้นๆนิดนึงเนาะค่ะเนาะ เหนียวๆข้นๆนิดนึง น้ำร้อนนี่แหละค่ะพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเอาแป้งใส่ สูตรยายแรมค่ะ สูตรยายแรม เฮ็ดอาหารกินง่ายๆค่ะ เห็นไหมคะ แป้ง แป้งกับผสมน้ำนะคะ แป้งข้าวโพด ยายแรมใส่แป้งข้าวโพด เทลงไปเลยค่ะ แบบเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งความเหนียวเลยค่ะ อย่า อย่าเหนียวหลายจังซี่นะคะ ใส่หลายมันก็สิเหนียวหลายจังซี่นะคะ เห็นไหมคะ อืม เห็นบ่คะ ใส่แป้งพอ พอเป็นเหนียวเหนียว เหนียวแบบเหนียว เหนียวแบบคือตังเม่นิดนึงค่ะ นี่ค่ะ มันก็สิเป็นสี สีสันงามเลยนะคะ เห็นบ่ นี่ น้ำซดน้ำมันหอยของยายเล่นเห็นบ่คะ เฮาสิใส่แป้งนิดนึงเนาะค่ะเนาะ นี่ ใส่มันเหนียวเหนียวนิดนึงค่ะ ถ้าบ่เหนียวมันก็บ่แซ่บเนาะค่ะเนาะ มันน้ำจงเจงจงเจงโพด แป้ง แป้งสุกก็แล้วล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้คือ คือแป้งสุกแล้วค่ะ เพราะว่าแป้ง แป้งมันเหนียวแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือ คือสุกแล้วค่ะนี่ แหม อ๋อ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง ซ้ำนี่ล่ะ ขนาดน้ำมันหอยของยายแหลมเนาะค่ะเนาะ ราดใส่จานเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ ยายแหลมสิราดใส่จานเลยค่ะ อืมตัดหลาดเลยค่ะพี่น้อง สูตรง่ายๆเห็นบ่ค่ะ ข้นๆนะคะ น้ำมันหอยของยายแหลมค่ะ คะน้าน้ำมันหอย อุ้ย ราดลงไปเลยค่ะราดให้ทั่วผักค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ นี่นะคะ อาหารเบาๆค่ะ แต่แซ่บขนาดง่ายๆ แต่เมนูเด็ดมาก นี่ค่ะ อุ้ยเป็นน้ำย่อยๆค่ะพี่น้อง เห็นบ่แซ่บเป็นตาแซ่บคือยายแหลมบ่ค่ะนี่ ราดให้ทั่วผักค่ะพี่น้อง อุ้ย เห็นเป็นจังไดค่ะหน้าตา อยากมันหอมบ่ค่ะพี่น้อง นี่กระเทียมกระเทียมเจียวโรยหนาค่ะ กระเทียมเจียวเด้อค่ะเด้อ นี่อุ้ยว่าไงค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ มากินกับยายแหลมเด้อค่ะ อาหารเที่ยง เบาๆ สูตรเบาๆค่ะพี่น้อง อืมแล้วแล้วค่ะพี่น้อง คะน้าน้ำมันหอยของยายแหลมค่ะ เป็นจังไรคะ <laughs> สีสันมันจะแซ่บบ่ค่ะพี่น้องเบิ่งได้ค่ะ อาหารเบาๆค่ะ อาหารเบาๆแต่รสชาติ ดีมาก เมนู เมนูก็ง่ายๆค่ะพี่น้องเบิ่งได้ค่ะ อุ้ยขนาดอวบๆเลยค่ะ เห็นบ่คะ มื้อนี้ก็ซ้ำนี้เด้อค่ะ พี่น้องยายแหลมพาพี่น้องมามากินผัดคะน้าน้ำมันหอยนำกันเนาะค่ะ เมนูง่ายๆค่ะ กินแล้วย่อยง่ายๆเฮ็ดก็ง่าย กินก็แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง อวบๆด้วยค่ะมื้อนี้ก็ซ้ำนี้เด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายแรมหน่อยนะคะ มากินคะน้าผัดน้ำมันหอยนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ แซ่บๆเลยจ้า